สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนครับผม วันนี้ผมจะพา มาดูคลิปเสือกับหมีครับผม กำลังต่อสู้กันนะผมเนาะ มาดูครับผมว่าความแข็งแกร่งของฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับผม หมีก็ไม่ยอมครับผม เสือก็ไม่ยอมครับ ดูครับผม หมีก็เป็นสัตว์ที่ ดูร้ายมากนะครับผมเนาะ ทุกคนก็จะเคยได้ยินข่าวเนาะเกี่ยวกับหมีกันเห็นไหม เสือก็เหมือนจะถอยอยู่นะผมเนาะแต่ก็ไม่ได้ถอยเยอะนะครับผมก็ถอยมาสู้มาตั้งรับเฉยๆครับผม แต่ก็หมีพยายามไล่ หมีมันก็ถอยๆออกเหมือนกันครับผมต่างตัวก็ต่างถอยแล้วพอกลับมามันก็มาสู้อีกใหม่ แต่เสือก็ตัวใหญ่มากผมเสือโคร่ง แต่หมีก็ไม่ยอมนะ ตอนนี้หมีเหมือนเป็นฝ่ายอ่า โดนก่อนครับผมเนาะ แล้วก็ถอยออกมาฉากออกมาครับผม ดูก็ต่างตัวต่างเหนื่อยครับผม นี่ หมีพละกำลังก็เยอะมากนะผมดูครับผม ก็โดนกัดไปหลายช็อตนะครับผมเอาไปมาก็ไล่กันนะ ต่างตัวต่างได้ใจอ่ะเพราะว่ามัน เหมือนจะชนะแต่มันก็ไม่ไล่กันต่ออีกก็ต่างคนต่างถอยให้กันนะครับผม อ๋อต่างตัวต่างถอยครับผมเนาะก็ถือว่าไม่มีใคร แพ้ใครชนะ